สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ New Forza สามร้อย นะครับ เข้ามาติดกล่องเป็นรุ่น SHAD สี่สิบแปด ลิตร ขอบเทาเข้มนะครับ แล้วก็ตัวข้างบนจะเป็นรุ่นธรรมดาไม่มีฝานะครับ กล่องตัวนี้ใส่หมวกได้ถึงสองใบเต็ม วิธีเปิดกล่องก็ดันเข้าไปหนึ่งทีนะครับปึ๊บ ให้มือจับเด้งขึ้นมาแล้วเราก็บีบเปิดจากด้านในได้เลย ตัวนี้จะใส่หมวกได้สองใบเต็มๆนะครับ มีถาดรองพร้อมชุดน็อตให้ในตัวสามารถเอาไปติดตั้งกับ rack รถยนต์ได้รถมอเตอร์ไซค์ได้ทุกรุ่นเลย กล่องพวกนี้ก็จะครอบกันน้ำนะครับ รอบใบ ตัวนี้มีสายรัด รัดหมวกรัดกระเป๋า นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นทับทิมเป็นสะท้อนแสงนะครับ จะไม่มีไฟให้นะ กล่องสามารถถอดถือเป็นหูหิ้วเข้าที่พักได้นะครับ SHAD สี่สิบแปด กล่องหนามาก ตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นพร้อมเบาะพิงให้อยู่นะครับ เป็นเบาะพิงฟองน้ำสองชั้นบนล่าง จะเห็นได้ว่าคนซ้อนนั่งพิงสบายมากๆ ตัวนี้ยึดติดตั้งกับ rack GTR นะครับ rack GTR นี่ สามารถติดตั้งได้เลย ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ กับ New Forza สามร้อย สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ทางร้านเรามีกล่องให้เลือกอีกเพียบ